ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงการที่เราได้มาลงมือปฏิบัติ แล้วเราได้ทำตามเดินตาม หากถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรให้มันยุ่งยากอย่างนี้ก็คือ วางความรู้เรื่องราวเรื่องราวต่างๆลงไว้ก่อนอย่างนี้ แล้วเราก็มาเดินตามอย่างซื่อๆตรงไปตรงมา ยังไม่ได้ทำอะไรให้มันพิสดาร บางทีเราอาจจะได้ยินได้ฟังอะไรมาหลายที่ แล้วสัมมาทิฏฐิเรามันยังไม่เกิดแน่นอน แล้วเราก็ไปได้ยินอาจจะเป็น ได้ยินมาจากหลายหลายศาสนาแล้วก็หลายนิกายอะไรต่างๆแล้วเราก็เอามารวมกันแล้วทีนี้เราไม่วางลงอย่างเงี้ยความรู้เหล่านั้นน่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่มาขวางกั้นเราไว้ไม่ให้เราถึงความดีได้ เพราะว่ามันยังหลงสังขารมันยังแบกสังขาร แม้ในครั้ง พระพุทธกาลอย่างนี้ก็คือ มีพระภิกษุสงฆ์อย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านก็ถามว่าก็คือถ้าเราถึงมรรคถึงผลแล้วถึงฝั่งแล้วอย่างนี้ แล้วเรายังจะต้องแบกแพไปอีกหรือ แบกแพที่ข้ามฝั่งไปอีกหรือ หลายท่านก็ตอบแตกต่างกันไปแต่ว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา ธรรมะที่เอามาแสดงที่เอามาพูดอยู่เงี้ยมันเอาสมมติของโลกมาพูด การที่พระพุทธองค์ได้พูดอย่างเงี้ยพระพุทธองค์จะได้แสดงไปตามอัธยาศัย พระพุทธองค์จะสามารถหยิบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาเชื่อมร้อยกองกันได้หมดงามตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด พระพุทธองค์จะไล่ไปตามอันดับอันดับไปตามอัธยาศัย วันนี้เรายังเป็นผู้ที่เดินตามแล้วเราก็ยังไม่สามารถแบบว่า มีสัมมาทิฏฐิที่แน่นอนถ้าสัมมาทิฏฐิที่แน่นอนก็คือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป อันดับแรกก็คือ เราต้องขอบคุณเรื่องราวทุกอย่างที่สามารถทำให้เราได้มาปฏิบัติธรรม เพื่อที่ว่าอยากจะได้บุญก็ดีหรือหลายท่านก็คือ อยากปฏิบัติเอาจริงเอาจังเพื่อที่จะพ้นทุกข์ก็ดี แม้ในครั้งสมัยพระพุทธกาลอย่างนี้มีเศรษฐีก็คือ ได้มา บวชแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็น้องเมียก็คือน้องเมียอย่างเงี้ยด้วยที่แบบโลภในทรัพย์สมบัติก็ กลัวว่าพี่ พี่ นั่นแหละพี่เขาจะมาศึกแล้วก็มาแย่งแบ่งทรัพย์สมบัติไป ก็ได้จ้างโจรเนี้ยมาฆ่ามาล้อมมาทำร้าย สาวกท่านนั้นก็ได้ขอชีวิตกับโจรนั้นไว้ว่าขอชีวิตเราไว้สักคืนหนึ่งเถอะ เพราะว่าได้ยินคำสอนพระพุทธองค์มาว่าการที่เราเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ย มันเป็นทุกข์มันมันพลัดพรากแล้วมันก็ มันก็หาที่สิ้นสุดไม่ได้เลยการเกิดน้ำตาที่เสียไปมากกว่าน้ำมหาสมุทร ขอชีวิตไว้สักคืนหนึ่งเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมแล้วก็ถ้าปฏิบัติคืนนี้ไม่ได้มรรคได้ผลก็อยากจะฆ่าอย่างไรก็เชิญฆ่าได้ตามสบาย โจรเขาก็ยังไม่เชื่อฟังอะไรอย่างนี้โจรเขาก็กลัวว่าจะหนีไป สาวกท่านนั้นก็จะได้เอาไม้ท่อนฟืนเนี่ยมาตีขาทำร้ายให้ขาเนี่ยหักเลือดซิบซิบซิบอย่างเงี้ยขาหักเดินไม่ได้อย่างเงี้ยก็ถามโจรว่าเท่านี้จะเป็นเครื่องประกันให้ได้พอไหมว่าจะไม่หนีไม่อะไร โจรก็ เห็นทำขนาดนั้นโจรก็ได้ก่อไฟแล้วก็ได้ล้อมไว้ สาวกท่านนั้นก็ได้ปฏิบัติ ก็ระลึกถึงคำสอนพระพุทธองค์อยู่อย่างนี้ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง ได้พิจารณาเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้า จิตใจเนี่ยมันรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย สาวกนั้นก็ได้บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ไป คือถ้ามันมีความเชื่อฟังแล้วมันมีความศรัทธาอย่างเงี้ยมันน้อมมาปฏิบัติด้วยความเจ็บปวดด้วยความเวทนาอย่างเงี้ย ก็เจ็บปวดอย่างเงี้ยก็พิจารณาร่างกายที่มันเจ็บปวด มันพิจารณาไปพิจารณามาจิตมันตั้งเป็นฌานมันแยกออกมาความเจ็บก็เป็นส่วนหนึ่งความปวดก็เป็นส่วนหนึ่งจิตก็เป็นส่วนหนึ่งมันเป็นคนละส่วนคนละส่วนมันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเหล่าเขา ก็ได้บรรลุมรรคผลไปแล้วก็เขาก็มาฆ่าก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือชาตินั้นมันก็จะเป็นเพียงแต่ชาติสุดท้ายที่ใช้กรรมเก่า ชีวิตของหมู่สัตว์ทั้งหลายอย่างเงี้ยก็ได้หมุนเวียนมาอย่างนี้แหละก็คือชิงทั้งดีชิงทั้งเลว บางครั้งเราก็ได้เกิดเป็นคนดีแล้วบางครั้งเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ไปสบประมาทคนเขาเข้าได้ไปทำร้ายคนอื่นเขาเข้า มันก็มาปนกันอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าอันไหนมันจะให้ผล ชีวิตของเราหมุนเวียนมามันไม่ได้ทำดีอย่างเดียวมันชิงทั้งดีชิงทั้งเลว พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าก็คือถ้าเขามาทำร้ายเราแล้วเราทำร้ายตอบอย่างเงี้ย เราจะเลวยิ่งกว่าคนนั้นอีก มันจะผูกเวรกันไปไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น เวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวร การที่เรามาปฏิบัติอย่างเงี้ย บางทีเรามาอยู่รวมกันมากๆอย่างเงี้ย ด้วยที่เราไม่สำรวมระวังไม่ดูจิตดูใจของเราอย่างเงี้ย เราก็ไปเพ่งโทษคนนู้นคนนี้คนนั้นอย่างเงี้ย ทุกคนเลวไปหมดเลย มีเราดีอยู่คนเดียว แต่จริงๆแล้วเราไม่เคยดูเราเลย หากว่าถ้าเราดีแล้วอย่างเงี้ย คนอื่นก็ไม่เลว เพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยที่เราไม่สำรวมระวังซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย มันก็ได้มากระทบกระทั่งกัน กระทบกระทั่งกันอย่างเงี้ย หากถ้าเรามาอยู่รวมกันแล้ว เราไม่สำรวมในพระวินัยอย่างเงี้ย เรามาจากหลายตระกูล มาจากหลายเผ่า มาจากหลายชนชาติอย่างเงี้ย มันอยู่ด้วยกันด้วยมานะทิฏฐิ แล้วมันก็อวดรู้กันด้วยความรู้ทางโลก อวดรู้กันด้วยความรวย อวดรู้กันด้วยสิ่งต่างๆอย่างนี้ การปฏิบัติมันก็จะไม่ได้ผล เพราะว่ามันไม่ได้ดูตัวเอง การที่เรามาปฏิบัติ เรามาดูตัวเอง เราไม่ได้ไปดูผู้อื่นเขา ให้เราอดทนอดกลั้นแล้วก็ทำตามระเบียบวัดอยู่ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ไม่ให้มันขาด ระเบียบมันมีทำอย่างไร ตอนเช้ามาทำวัด ออกบิณฑบาต เก็บกวาดเสนาอาสนะ แล้วก็มานั่งทำกรรมฐาน เดินยืนนั่งนอนอยู่ในระหว่างวันอย่างเงี้ย ให้เราทำสลับหมุนเวียนกันปลีกวิเวกอย่างเงี้ย พิจารณาศีลเราอยู่ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ต่อต่อไปศีลเรามันจะสมบูรณ์เอง ศีลมันสมบูรณ์เนี่ยเราจะไม่ไปเพ่งโทษคนอื่นเลย กรรมบถสิบมันก็จะสมบูรณ์ไปโดยอัตโนมัติ วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ พระที่ท่านปฏิบัติได้มรรคได้ผลอย่างเงี้ย ก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน จะมีชื่อเสียงก็ดี ไม่มีชื่อเสียงก็ดี ให้เราน้อมมาปฏิบัติ คำตัดของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าศาสนานี้สิ้นลงไปเมื่อไหร่อย่างเงี้ย ก็อีกยาวนานเหลือเกินกว่าพระพุทธเจ้าจะได้มาอุบัติขึ้นอีกแต่ละหนึ่งพระองค์อย่างนี้ แล้วเราจะได้เกิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่มีคุณงามความดี แต่ถ้าวันนี้เราได้มารักษาศีล มาเจริญสติ มาทำสมาธิเจริญปัญญาไปอยู่ในระหว่างวันอย่างเงี้ย แม้เรายังไม่ถึงฝั่งอินทรีย์มันไม่แก่กล้า เรามาสร้างเหตุถูกอย่างเงี้ย แม้เราเป็นเทวดาเราก็จะบรรลุมรรคผลได้ทีละมากมายเหลือเกิน ให้เราน้อมมาปฏิบัติวันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ให้เรามาดูจิตดูใจของเรา ทำอย่างซื่อๆตรงไปตรงมาพิจารณาตัวเองเฝ้าสำรวมอายตนะภายนอกและอายตนะภายใน ไม่ให้มันไปรับข้าศึกทางโลกเข้ามา ปลีกวิเวกหลีกเล้นทำกิจของสงฆ์ไม่ให้มันขาดไม่ให้มีข้อแม้ ทำอยู่อย่างเงี้ยทุกวันทุกวันจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีเนี่ยมันจะเห็นความเจริญเกิดขึ้นได้อย่างไม่ยากเลยเราทำเหตุถูกผลมันย่อมถูก ให้เราพิจารณาตัวเองอยู่ทุกๆวันอย่างเงี้ยต่อๆไปศีลเราจะสมบูรณ์สติเราจะตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันก็จะมาควบคู่กัน ปัญญาพิจารณาชีวิตตามความเป็นจริงมันไม่มีนิวรณ์อย่างเงี้ยมันจะรู้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงจิตมันจะผ่องใส มันจะเห็นโลกตามความเป็นจริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา สัจจะความจริงมันเป็นอยู่อย่างนี้อย่างไรมันก็คือสัจจะความจริง เมื่อจิตใจดวงนี้มันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันจะยอมรับความเป็นจริงแล้วมันจะค่อยๆละค่อยๆเลิกค่อยๆละค่อยๆเลิก เมื่อมันอินทรีย์บารมีแก่กล้าที่สุดมันจะค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆวางค่อยๆเบาเมื่อมันวางเบาถึงที่สุดมันจะมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะมีความสุขมันจะเบามันจะสบายที่สุดอยู่ตรงไหนเราก็ไม่ทุกข์อยู่ตรงไหนเราก็มีแต่สุขเหลือแต่ร่างกายนี้ที่มันจะแตกสลายลงไปก้อนทุกข์ก้อนนี้เราก็จะไม่กลับมาเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารอีกแล้วเราพอแล้ว ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ